สวัสดีอีกคลิปเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้รวมเลขเด่นห้าสูตรแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชม สรุปลาวพัฒนาทุกเซียนทุกสำนัก เอาท่านผู้ชม ลาวพัฒนาของพ่อเซียนเงิดกับอาจารย์ต่อยบ่ทันได้มา ถ้าอาจารย์ทั้งสองท่านส่งให้ ถ้าทันเวลาเดี๋ยวหนูน้อยลงให้คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยมาวางรวมเลขเด่นห้าสูตร แล้วก็รวมทุกเซียนที่วางไปก่อนหน้านี้เนาะค่ะเนาะ สรุปลาวพัฒนาทุกเซียนทุกสำนักนะคะ แอดมินหนูน้อยกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC ทั้งช่อง YouTube ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ เข้ามาแล้วขอกำลังแรงใจนำแหน่เด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ถ้าได้กดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณทุกคำติชมนะคะ สำหรับคลิปนี้มาเบิ่งกันเลยนะคะเนาะ รวมเลขเด่นห้าสูตรแอดน้อย งวดนี้ได้เด่นตัวไหน งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม รวมเลขเด่นห้าสูตรแอดมินหนูน้อย จับคู่กันได้ไปที่ 84 48 เด้อค่ะเด้อ ฟันรูด 4 เจาะแตกเด้อท่านผู้ชม ฟันรูด 4 ตัวเดียว เป็นไปตามคาดเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชม สำหรับงวดนี้มาฟังมาเบิ่งไปนำกันว่าแอดมินหนูน้อยสิเด่นฟันรูดให้ตัวใดเนาะค่ะเนาะ งวดที่ผ่านมา ผ่านสามสูตรเด้อค่ะเด้อ เด่นเดินดีเลขติดแล้วก็ไม่มาด้วยกัน สองตัวมาหนึ่งตัว สองตัวสูตรสองหลุดท่านผู้ชม มาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ รวมเด่นห้าสูตร งวดนี้ได้เด่นตัวไหน เด่นเดินดี เด่น เด่นเดินดีงวดนี้ได้เด่น 6 7 8 เก็บเกี่ยวข้อมูลเด้อท่านผู้ชม เลขติด หนูน้อยว่าเด่นห้าสูตรหนูน้อยนี่ค่อนข้างที่ใช้ได้อยู่เด้ท่านผู้ชม เป็นเลขเด่นที่เดินดีมากนะคะ เลขติดงวดนี้ได้เด่น 9 6 3 พ่อแม่พี่น้องระวังสูตรนี้เด้อค่ะเด้อ เลขติดระวังเลขมันกอดคอกันมาเด้อค่ะเด้อ ระวังเลขเด่นกอดคอกันมานะคะ ต่อมาสองตัว มาหนึ่งตัว งวดนี้ได้เด่น 6 กับ 2 สิเดินต่อบ่ท่านผู้ชม สูตรไหนจะเดิน สูตรไหนจะหลุด สองตัวสูตรสอง สองตัวสูตรสองงวดนี้ได้เด่น 9 กับ 0 ไม่มาด้วยกัน งวดนี้ได้เด่น 4 กับ 9 พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่มัก 4 กับ 9 งวดนี้ หนูน้อยว่าอย่าถิ่มเด้อค่ะเด้อ เพราะว่างวดนี้มันเด่น 9 เด้อท่านผู้ชม มันเด่น 9 กับ 4 นะคะ เลขชน 6 6 6 3 สูตรชน 9 9 9 3 สูตรชน สิไปจังใดท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องไปจังใด รวมเด่นห้าสูตร 6 7 8 9 3 2 0 4 1 2 3 4 5 6 7 8 ถ้าเลขบ่เบิ้ลบ่หาม งวดนี้ลุ้นสามตัวแตกท่านผู้ชม ถ้าไม่เบิ้ลไม่หามลุ้นสามตัวแตก คิดว่าสองตัวน่าจะแตกอยู่ในห้าสูตรนี้บ่ท่านผู้ชม วิ่งฟันรูด สิเบิ่งหม่องใดเป็นเลขเด่นท่านผู้ชม เอาบัดทีนี้มาฟังท่านผู้ชม งวดนี้สิเบิ่งตัวใดเป็นเลขเด่น เลขเด่นบางงวดชนกันก็มา บางงวดชนกันก็บ่มาเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยสิฟันเด่นตัวใด งวดนี้หนูน้อยเอาสูตรนี้ขึ้นมาเป็นเด่นให้เด้อค่ะเด้อ เด่น 4 กับ 9 วิ่งฟันรูด 9 เด้อค่ะเด้อ วิ่งฟันรูด 9 ท่านใดที่จะรูดเนาะค่ะเนาะ ไปนำบ่ท่านผู้ชม ผู้ใดสิไปนำแอดมินหนูน้อย วิ่งฟันรูด 9 มักนำบ่ท่านผู้ชม สูตรสองโตมาหนึ่งโตนี่ ถ้างวดนี้หลุด 6 กับ 2 สิบ่มีเด้อค่ะเด้อ สองตัวสูตรสองถ้าหลุด 9 กับ 0 จะไม่มี 6 ชนสูตรนี่มันยังหลุดอยู่ 9 ชนสูตรนี่มันยังหลุดอยู่ แต่ว่าหนูน้อยขอเลือก 9 ไม่มาด้วยกัน เป็นเลขดับคู่นะคะ 4994 เป็นเลขดับคู่บนล่าง แต่เป็นเลขเด่นที่มาได้หนึ่งตัว หนูน้อยขอเลือกสูตรนี้ สถิติ พ่อแม่พี่น้องจำไว้เด้อค่ะเด้อ สถิติ ถ้าเลขไม่มาด้วยกัน งวดใดได้เด่น 4 กับ 9 สถิติวันศุกร์ วันจันทร์ มีให้เห็นแน่นอนท่านผู้ชม ไม่ 4 ก็ 9 มาหนึ่งตัว วันพุธงวดใดที่ได้ 4 กับ 9 บ่มีท่านผู้ชม บ่ค่อยมา แทบจะบ่เห็น 4 กับ 9 เลยวันพุธ เห็นหลายที่สุดก็คือ 4 กับ 9 วันศุกร์ วันศุกร์นี่มาดีกว่าวันจันทร์ วันจันทร์มื้อนี้เผอิญสูตรนี้มันได้ 4 กับ 9 มันเลยกลายเป็นเลขเด่น หนูน้อยขอเลือก 4 กับ 9 วิ่งฟันรูด 9 4 กับ 9 เด่นทอๆ กันท่านผู้ชม แต่ว่าหนูน้อยขอเลือกฟัน 9 ถ้า 9 บ่มาก็น่าจะเป็น 4 นะท่านผู้ชม หนูน้อยคิดว่าไปจั่งซั้น แต่ว่ามัก 9 หลายกว่า 4 ก็เลยฟันรูด 9 ให้เด้อค่ะเด้อ มาบ่มาบ่รู้ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มาที่นี่ท่านใดที่อยากจะได้จับคู่เนาะค่ะเนาะ จับคู่ แอดมินหนูน้อยเจาะแตกสองงวดติดแล้วเด้อค่ะเด้อ เจาะแตกสองงวดติดแล้วนะคะ งวดที่ผ่านมาล่าสุดหนูน้อยเจาะแตก 84 ไปกลับนำเด้อค่ะเด้อ งวดล่าสุดวิ่งฟันรูด 4 เจาะแตก 84 ชุดนี้รับแนวทางได้ในห้องกลุ่ม VIP นะคะ ย้ำนะคะ กลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่ายเดือนละ 100 บาท พ่อแม่พี่น้องสนใจ เข้ากลุ่มเข้าห้องเด้อค่ะเด้อ งวดวันที่ 28 เจาะแตก 74 ตรงๆ แต่ว่ารูดผิดโต เลขเด่นยังเข้า 7 กับ 8 เด้อค่ะเด้อ เด่นยังเข้า 7 กับ 8 งวดหลุดก็มีท่านผู้ชม งวดนี้หลุด งวดหลุดก็มีนะคะ หนูน้อยวางในห้อง VIP มาหลายงวดแล้วเด้อท่านผู้ชม งวดวันที่ 23 นี่เจาะบ่แตก แต่ว่าเข้ารูด รูดสองโต ถ้าเฮารูดสองโตก็บ่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชม งวดนี้เจาะบ่แตกก็เข้ารูด ไปฟันผิดโต แต่ว่าเข้ารูด ถ้าหนูน้อยจับเด่นได้ท่านผู้ชม โตเจาะค่อนข้างที่จะพลาดยากอยู่เด้อค่ะเด้อ เอาพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะได้ชุดเจาะเนาะค่ะเนาะ เข้ากลุ่มนะคะ แอดไลน์สแกน QR code ส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วย ขอเข้ากลุ่ม VIP ย้ำนะคะ กลุ่ม VIP มีค่าใช้จ่ายเดือนละ 100 บาทนะคะ สำหรับทางในกลุ่มจะมีแนวทางเลขฮานอยเด้อค่ะเด้อ หลักๆ จะเป็นแนวทางฮานอยกับลาวเลยนะคะ ฮานอย เฉพาะฮานอยนี่ก็คุ้มแล้วท่านผู้ชม ฮานอยคุ้ม คุ้มแล้ว เดือนละ 100 คุ้มมากนะคะ คุ้มอยู่ เพราะว่าฮานอยแอดมินหนูน้อยค่อนข้างที่จะแม่นเด้อค่ะเด้อ ค่อนข้างที่จะแม่นมากเลยนะคะ เจาะให้เก้าคู่เก้าหาง สามฮานอย แตกแทบทุกวันนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ระมัดระวังก่อนเนาะค่ะเนาะ ต่อมารวมเลขเด่นทุกเซียนเด้อค่ะเด้อ ที่แอดมินหนูน้อยได้วางท่านผู้ชม แม่นางท่านใดที่บ่ทันเห็น แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ แม่นางเลขวิ่งรูด 4 กับ 8 เอาท่านผู้ชม เลขแม่นางเด่น 4 เลขติดแม่นาง 3 6 9 ชนกันอยู่เด้อค่ะเด้อ 69 ถ้า 4 มาสิบ่ 46 บ่ท่านผู้ชม 46 49 เป็นไปได้ ท่านใดที่รูด 9 เลขไม่มาด้วยกัน แอดมินหนูน้อย 4 กับ 9 งวดนี้อย่าตัดทิ้งนะคะ ปู่พิษณุโลกนะคะ ขอขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ ไปไวๆ เด้อท่านผู้ชม คลิปนี้แอดมินหนูน้อยเว้ายาวแล้วท่านผู้ชม ปู่สังขะงวดที่ผ่านมา แตกสามตัวแตกนะคะ สามตัวแตกนะคะ งวดที่ผ่านมาปู่สังขะ ป้าท่านผู้ชม ปู่สังขะเลขวินของปู่ 456901 เป็นตาสามตัวแตกแท้ท่านผู้ชม เด่นหลักร้อย เด่นหลักร้อยหนูน้อยตาม 4 5 คิดว่าต้องมีให้เห็นท่านผู้ชม 3 4 5 ต้องมีหนึ่งตัวแน่นอน เอาละท่านผู้ชม ชุดเจาะหนูน้อยในกลุ่ม VIP คิดว่าน่าจะมีลุ้นนะท่านผู้ชม น่าจะแตกอีก สาวเยอรมัน แม่ FC เด้อท่านผู้ชม เลขเด่นก็เดินดีนะคะ 109 เบิ่งเลขชนแล้ว 9 เด้อท่านผู้ชม เลขมันชนกันที่ 9 หลาย อาจารย์โชคประทานพร ขอให้สามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยฟันรูด 9 หว่างหนึ่งหันหนูน้อยฟันรูด 4 แม่นบ่ท่านผู้ชม ถ้าเป็นคือจั่งงวดหว่างหัน งวดหว่างหันของอาจารย์เด่น 4 กับ 1 ถ้าเอา 8 หนูน้อยมาจับใส่กับของอาจารย์นี่สิเป็น 84 81 แม่นบ่ท่านผู้ชม ของก็คือพ้อ งวดนี้ท่านผู้ชมของอาจารย์ ถ้าเลขมันไปทางเดียวกันนะท่านผู้ชม ถ้าของหนูน้อยมาของอาจารย์มาเด้อค่ะเด้อ อันนี้พูดถึงเรื่องมา ถ้าบ่มานั่นกะตัวใครตัวมันเด้อท่านผู้ชม ทุกคลิปวิดีโอแอดมินหนูน้อยวางให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้างวดนี้มาท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยฟัน 9 ตัวเดียว 95 92 คือบ่ท่านผู้ชม คิดว่าจับไว้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าเฮารูด 9 จั่งใดเฮาก็ได้แน่นอนเนาะค่ะเนาะ เน้นเจาะหนักๆ 95 92 บ่ท่านผู้ชม เน้นหนักๆ ก็คือ 95 นี่แหละท่านผู้ชม เพราะว่าเลขอาจารย์มา มันก็สิเป็น 5 เด้ท่านผู้ชม เลขอาจารย์มาตัวเด่นตลอดเด้ เท่าที่วางมาเนาะค่ะเนาะ เอาประมาณนี้ท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สำหรับลาวพัฒนาขาดอยู่สองสำนักสองท่านเด้อค่ะเด้อ คือพ่อเสียงเงิดกับอาจารย์ต้อย ตอนนี้อาจารย์บ่ทันได้ส่งแนวทางมาให้เด้อค่ะเด้อ ถ้ามี ถ้าลงทัน เดี๋ยวสิเอามาวางให้เด้อท่านผู้ชม ถ้าบ่ทันก็คือบ่ได้เด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจกาแฟยาสีฟัน สั่งซื้อได้เลยนะคะ ฝากพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนแน่เด้อค่ะเด้อ ยาแก้ปวด กาแฟ สมุนไพรเพื่อสุขภาพ แล้วก็ยาสีฟัน สั่งซื้อได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0926325513 นะคะ สำหรับคลิปนี้ แอดมินหนูน้อยขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีเฮงๆ ปังๆ ทุกๆ ท่าน คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ